สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
วันนี้ผมจะแนะนำนาย เจนเซนหวัง เจนเซนหวังนี่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของบริษัท ชิปชื่อ NVIDIA บริษัทชิป NVIDIA นั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในโลกตอนนี้ ยังสูงมากกว่า Apple และทุกๆเจ้า มูลค่าการตลาดของ NVIDIA ประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นะฮะ คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านล้านบาท มากกว่างบประมาณแผ่นดิน ของประเทศไทย สี่สิบ เท่า สี่สิบ เท่า เฉพาะมูลค่าการตลาดบริษัทบริษัทหนึ่ง เจนเซนหวังนี่เป็น คนอเมริกันแต่ เชื้อชาติไต้หวัน เคยมาอยู่เมืองไทยตอนเด็กๆ สี่ห้า ปี เรียนที่ร่วมฤดี International School หลังจากนั้นแล้วพ่อก็ให้ส่งไปอยู่อเมริกาต่อ เขาสร้าง NVIDIA ขึ้นมาจนกระทั่ง NVIDIA มีชื่อก้อง กระหึ่มโลก ช่วงหลังเนี่ยเขามาเน้นในเรื่องของชิป เซตที่เอามาทำระบบ เอ ไอ Artificial Intelligence เจนเซนหวังตอนนี้เนี่ยกำลังจะขยาย NVIDIA ออกมาทางเอเชียแปซิฟิก ก็อย่างที่บอกนะครับเจนเจนเซนหวังเนี่ยเขาก็เลยมองมาเยี่ยมประเทศไทย เขามาเยือนประเทศไทยเนี่ย ในหลักการที่ว่าหนึ่งเขาบอกเขาเคยอยู่เมืองไทยมา สามสี่ ปี ก็อยากจะมารำลึกความหลังเก่าๆอ๋อแน่นอนที่สุดนะประเทศไทยก็ตื่นเต้นกันเป็นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น นายกทับซ้อนสองท่าน ท่านหนึ่งก็คือ คุณทักษิณชินวัตร อีกท่านหนึ่งก็คืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร เจนเซนหวังก็มาเจอทั้งสองคน คนหนึ่งก็คืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ได้มีรูปนั่งคุยกัน เจนเซนหวังเป็นคนนักลงทุนขนาดนี้เป็นคนที่ฉลาด นะฮะ เอ่ออายุหกสิบเอ็ดปี นะฮะเขาเขาเขา เจอ แพทองธารเพื่อจะฟังวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ว่าจะมีโอกาสยังไงบ้าง ถ้าเขาจะต้องมาลงทุนในประเทศไทย คือการมาลงทุนในประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยเขาจะดูและรับฟังวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศนั้น ว่ามองเรื่องเทคโนโลยียังไงมองนวัตกรรมยังไง ก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ผิดหวัง เพราะนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ที่มีคณะที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ที่ เก๋าแล้วก็เก่งไม่ว่าจะเป็นพันศักดิ์วิญญรัตน์รวมทั้ง ธงทองจันทรางสุหมอเลียบ สุภวุฒิฉายเสื้อสายเชื้อเก่งๆทั้งนั้น แต่นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารของประเทศไทยนั้นวิสัยทัศน์มีแค่ iPad ถ้าจะพูดถึงชิปแล้วจะพูดถึงชิป iPad ยังไม่รู้เลยว่า NVIDIA ทำอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แน่นอนที่สุดครับ เขาเป็นนักธุรกิจเขาก็สงวน ปฏิกิริยาเขาว่าเขารู้สึกยังไง หลังจากนั้นเขาก็ไปวันที่สี่ธันวาคมเขาไปงาน เอ ไอ Vision for Thailand เอ ไอ คือ Artificial Intelligence เขาก็พบกับทักษิณชินวัตรด้วย นะฮะ การพบทักษิณชินวัตรนะนะฮะ ก็เป็นการพูดคุยกันเรื่องที่เจนเซ่นหวังอยากจะมาลงทุนในเอเชีย อ๋อแน่นอนที่สุด ก็มีการเสนอประเทศไทยขึ้นมา แต่แหล่งข่าวยืนยันว่า เจนเซ่นหวังกำลังอึดอัดใจเพราะว่า คุณทักษิณชินวัตร มองเจนเซ่นหวังในฐานะที่เป็น partner ถ้าเป็นได้ แล้ว กลุ่มทักษิณชินวัตรตระกูลชินวัตรจะได้อะไรจากเจนเซ่นหวัง เจนเซ่นหวังค่อนข้างจะดูถูก คนที่เห็นแก่เรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องส่วนรวม วันที่ห้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเขาเจอ ทักษิณชินวัตรแล้วก็กลุ่ม ซี พี ที่กำลังจะร่วมลงทุนกับเขา นะฮะ ก็เขาก็เดินทางไปเวียดนาม ท่านผู้ชมครับเขามาสัมผัสประเทศไทย มาฟังวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรี แล้วก็มาฟังนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งที่ทับซ้อนอยู่คือทักษิณชินวัตร เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มีความหวังกับประเทศไทยหรอก ประเทศไทยมันอยู่ในลูปเดิม วงจรเดิม นะ นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งก็เป็นห่วงว่าแล้วตัวเองจะได้อะไรจากการ NVIDIA เข้ามาลงทุนถ้าไทยลงทุนด้วย นายกอีกคนหนึ่งก็บอกว่า ไม่รู้ว่า NVIDIA คืออะไรรู้อย่างเดียวว่า ชิป ที่เขารู้จักนั้นคือชิปที่อยู่ใน iPad แค่นั้นเองท่านผู้ชม พอเขาไปลงทุนเข้าไปเวียดนามผู้นำเวียดนามเขามีความรู้สึกแตกต่างกว่าไทยกับเวียดนาม เขามีความรู้สึกว่าประเทศเวียดนามรัฐบาลเวียดนามมันเขาทำทุกอย่างเพื่อชาติและประชาชน ชาวเวียดนามไม่ใช่ผลประโยชน์ของกลุ่มนายทุน อย่างทักษิณ เขาได้ตัดสินใจท่านผู้ชมครับฟังให้ดีๆไปลงทุนตั้งศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development วิจัยและพัฒนาในเวียดนาม เขาเชื่อมั่นในศักยภาพและอนาคต เอ ไอ ในเวียดนาม เขาตัดสินใจเลือกเวียดนามเป็นศูนย์เป็นศูนย์เลยนะ อาร์ แอนด์ ดี ของ NVIDIA แห่งแรกในอาเซียน คือในประเทศอาเซียนเนี่ยเขามาลงทุนที่เวียดนามแล้ว พัฒนาทั้งค้นคิดนะฮะ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆโดยใช้ นักศึกษาชาวเวียดนามวิศวกรชาวเวียดนาม ตลอดจนของเขาเองมาช่วยประคบประกบเพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามเป้าหมายของเขา เขาเข้าไปซื้อ VinBrain สตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ ของเวียดนาม ซึ่งเป็นบริษัทของ Vingroup แล้วเข้าไปจับมือกับ Viettel Big Telecom ของเวียดนาม เพื่อจัดตั้งศูนย์ Cyberspace เขาไปร่วมมือกับ เอฟ พี ที บริษัท ไอ ที ใหญ่สุดเวียดนามเพื่อพัฒนาระบบ Smart Cloud ท่านผู้ชมครับ เขามาเจอนายกเรา แล้วเขามาเจอนายกอีกคนหนึ่ง เขาไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อประเทศไทยเลยแม้นิดเดียวเพราะว่านักธุรกิจระดับนี้เขามองว่าถ้าเขาจะลงทุนแล้วเอาเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยที่ไหนคุ้มที่สุด เขาไปเจอที่เวียดนามโอ้โห ซื้อกิจการธุรกิจในเวียดนาม สามสี่ แห่งที่เกี่ยวพันกับธุรกิจเขาทันทีเลย ไม่ได้คิดเลยแม้แต่นิดเดียว <coughs> แต่เมืองไทยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ทุกคนก็พูดเข้าหูซ้ายเข้าออกหูหูขวาเขาเพราะว่าเขาไม่ใช่คนโง่เขารู้อยู่แล้วว่า ประเทศไทยด้วยคนที่บริหารทุกวันนี้ไม่มีทางสู้เวียดนามได้ เว็บไซต์ NVIDIA เปิดเหตุผลว่าทำไม NVIDIA ถึงลูกเลือกเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนา เอ ไอ จัดตั้ง Data Center ที่เวียดนาม เขาเหตุผลอย่างนี้ท่านผู้ชม ฟังแล้วอย่าช้ำใจนะ เขาบอกรัฐบาลเวียดนามหนุน Ecosystem อย่างเต็มที่ รัฐรัฐนายกรัฐมนตรีฟามิงจิง ของเวียดนามกล่าวว่ารัฐบาลเวียดนามให้ความสำคัญกับนวัตกรรมในฐานะองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่งของกลยุทธ์การพัฒนา สองประชากรมีความรู้มีความสนใจเรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะยิ่ง เอ ไอ เว็บไซต์ NVIDIA เปิดเผยว่าศูนย์วิจัยพัฒนาแห่งใหม่เวียดนามจะเน้นด้าน เอ ไอ โดย NVIDIA จะใช้ศูนย์ เอ ไอ เน้นไปสิ่งการพัฒนาซอฟต์แวร์ใช้ประโยชน์จากกลุ่มวิศวกร STEM ผมเคยพูดให้ฟังนะ STEM ก็คือว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวะและก็ คณิตศาสตร์ ที่เวียดนามที่มีเยอะ มีความสามารถที่แข็งแกร่งของประเทศ สามศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี ที่เขาจะตั้งที่เวียดนามนั้นพร้อมต่อยอดเป็นโครงสร้างพื้นฐานจะพัฒนาแพลตฟอร์มที่มีคุณค่า ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ NVIDIA ได้ลงทุนในเวียดนามเป็นเวลากว่า แปด ปี ร่วมมือกับสตาร์ทอัพกว่าร้อยราย และมหาวิทยาลัยกว่า หกสิบห้า แห่งทั่วประเทศ นอกจากนี้แล้ว ปีที่ผ่านมา NVIDIA ยังจับมือกับ เอฟ พี ที Smart Cloud ซึ่งเป็นพันธมิตรด้านคลาวด์ของรายแรกของเวียดนามอีกด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจับมือตกลงเรียบร้อยแล้วจะลงทุนซื้อโน่นซื้อนี่ท่านผู้ชมรู้ไหม เข้าไปนั่งกินเฝอ กับนายกรัฐมนตรีเวียดนาม ร้านริมถนน เจรจากันสนุกสนานกินเฝออย่างอร่อยอร่อย มันต่างกว่าที่เขามาที่ประเทศไทยโดยสิ้นเชิง ท่านผู้ชมครับเขามาเมืองไทยเพื่อลงทุนในไทยเพื่อตอบแทนบุญคุณ ที่เคยอยู่เมืองไทย นะฮะ แต่ไปมาแล้ว เมืองไทยชวดเงินลงทุนเบื้องแรกจากนายหวังจำนวน เจ็ดพัน ล้านบาท จากยอดเงิน แปดหมื่น ล้านบาท หลักๆเหมือนผมพูด เขาคุยกับลูกสาวนายก ลูกสาวซึ่งเป็นนายกไทยคนหนึ่ง พบว่าไม่มีความรู้ด้านธุรกิจเลย ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงขั้นโง่หรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้ว่าชิปเอาไปทำอะไรนอกจาก iPad คุยกับพ่อนายกอีกคนหนึ่ง เจอแต่เรียกร้องผลประโยชน์ของตัวเอง แทนที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศ รุ่งขึ้นก็เลยบินไปเวียดนามเลย ตัดสินใจลงทุน เจ็ดพัน ล้านบาท คุยกับนายกเวียดนามแค่เจ็ดนาที หลักใหญ่ๆก็เป็นอย่างที่ผมบอกเลยครับ ที่แน่ๆที่มาไทยมาขายของยังไม่ได้มาลงทุนเป็นรูปธรรมในประเทศไทย มาหยอดคำหวานแล้วก็มาขายชิป ผมไม่ทราบว่ากุนซือขุนพลที่มีประสบการณ์ด้านต่างๆ ทั้งนักวิชาการ นักกฎหมายอดีตข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพันศักดิ์วิญญรัตน์ประธานที่ปรึกษา สุรพงษ์สืบวงลีรองประธานที่ปรึกษา นายสุภวุฒิฉายเชื้อ สายเชื้อ นายธงทองจันทรางสุข พงเทพเทพกาญจนาธีรพงษ์วงศิวะวิราชนายณัฐวุฒิสายเกลือ โอ้โหแต่ละคนระดับขุนพลแนวหน้าของทักษิณ งานนี้คงจะปวดปวดเฮดแล้วนะเยอะมากเลย เกิดอะไรขึ้น อย่าไปคิดอะไรมากแล้วครับ เพราะคุณประเทศไทยมันมีนายกสองคน คนหนึ่งคือนายกออกแขก ชื่อแพทองธารชินวัตร อีกคนคือนายกสั่งการอยู่ข้างหลัง ชื่อทักษิณชินวัตร ตามพิธีการเขาก็ต้องไปเจอนายกที่เป็นทางการ แต่เขาฟังแล้ว ผมคิดว่าถ้าเขาอาเจียนได้เขาคงอาเจียนไปแล้วแต่เขายังมีมารยาทพอแล้วไปเจอนายกตัวจริง ที่สั่งการ คุยไปคุยมา อะไรๆก็ต้องโยงกลับเข้ามาตระกูลชินวัตร ท่านผู้ชมครับ jensenhuang ก็บอก กูไปดีกว่า